วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เลยไปถอนตะไคร้มา ว่าจะมาปลูกอีกกอหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับใช้ อยู่ว่างๆ ไม่ได้ทำอะไรครับ ไปถอนมาจากข้างรั้วครับ ซึ่งที่มีบวบอะ ไปดูบวบก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ก็เลยดึงตะไคร้มาต้นหนึ่งมาปลูกใหม่ครับ เผื่อจะได้กิน ปลูกไว้ก่อนครับ ต้องเอาไว้ในร่มให้มันฟื้นตัวก่อน เดี๋ยวไปตากแดดทีหลัง เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ก้าไม้ที่ก้าไว้นะครับ ยังไม่ได้ไปปลูกนะครับ เพราะยังไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดก็เลยยังไม่ได้ไปปลูกครับ เดี๋ยวกลับอีกรอบหนึ่งอาจจะไปครับ มีขนุนมะขามมะม่วงนะครับ แล้วก็ ผักจิกนะฮะหรือว่าผักกระโดนทางภาคอีสานเรียกนะครับ แล้วก็นี่ก็สะเดา ก็จะมีต้นว่าลูกใหญ่อยู่ต้นสองต้นครับอยู่ตรงนี้ ต้นก็จะเป็นส้มเขียวหวาน แล้วก็นี่มะกรูดนะต้นมะกรูด เมื่อวานนี้ก็ได้ตัดกิ่งไผ่มาเดี๋ยวว่าจะชำครับเนี่ยไผ่กิมซุงครับ ได้แช่น้ำไว้อยู่ นี่ตะไคร้ที่ปลูกเมื่อกี้ ส่วนนี่ไผ่ที่ตัดมาเมื่อวานก็ ใส่ถังชำไว้ก่อนครับ มาทางนี้ครับนี่มะม่วงที่ก้าไว้ นี่ครับไผ่ที่ชำไว้ เป็นปีแล้วครับยังไม่ได้ไปปลูกเลย ต้นใหญ่แล้ว เขาเพิ่งจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่เนี่ย หน่อเล็กๆครับเพราะอยู่ในกระถาง ใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นกระถางข่า ใบชะพลู นี่ก็กระถางใบยะนางครับ นี่ก็ยะนางอีกต้นหนึ่งครับที่เคยถ่ายตอนที่ทำ ต้มไก่ไก่ใต้น้ำอะ ดูภาพรวมๆครับ ไผ่ครับ ไผ่ก็ตัดมาจากกอนู้นครับ ที่เห็นอยู่นู้นตัดมาเมื่อวานนี้ ข่ายกอหนึ่งครับ ใส่กระถาง ยางรถยนต์ไว้ ว่าจะเอาไป ไปไว้ที่บ้านแต่มันยังไม่มีที่จะไว้ก็เลยเอาไว้นี่ก่อน ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ใช้ข่ากอนี้ครับ ก็ขุดไปเกือบจะหมดแล้วจากกอใหญ่ๆ เหลือน้อยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข่ากอนึงครับแต่ว่าไก่เขี่ยจนละเอียดยิบหมดแล้ว ย้ายมาจากตรงนู้นครับ ย้ายมาจากตรงนี้ ไก่เขี่ยหมด ส่วนข้างกำแพงด้านนี้ก็จะเป็นผักชูรสครับหรือผักชายา นี่ก็จะเป็นกระถางต้นหม่อนครับแห้งตายไปแล้วเพราะว่ามันเยอะแล้วก็เลยไม่เอา โซนนี้ก็จะเป็นนี่ต้นมะละกอครับในกระถาง ที่ปลูกกระชายครับนี่ก็ ตะไคร้อีกกอหนึ่งแล้วก็จะมีกระชายแซมอยู่ด้วยครับ และนี่ก็จะเป็นอีก กระถาง จะโรยพริกไว้นะครับเรากินส้มตำแล้วก็เลยเทราดๆไว้มันก็เลยขึ้นมามะเขือเทศแล้วก็ นี่มะกรูดกำลังแตกยอดงามเลยฮะ ของพวกนี้ย้ายมาจากบ้านครับพอดีที่บ้านมันเต็มก็เลยต้องย้ายมาไว้ที่ ที่ทำงานครับ นี่จะเป็นผักกรูดนะครับผักกรูด ผักนี่ก็จะเป็นต้นผักติ้วครับ นี่ผักติ้วนะฮะนี่ก็กระถางหัวหอมเพิ่งจะเพิ่งจะลงยังไม่กี่วันเอง แล้วพวกนี้ก็ เริ่มแก่แล้วเลยไม่ค่อยสวยครับ โอเคครับตะไคร้ก็จะอยู่มุมนี้ อยู่ข้างล่างนี่เอาไปใช้บ่อยก็เลยเหลือน้อยลง นี่ก็จะเป็นต้นหว้าในกระถางอีกต้นหนึ่งครับไม่รู้จะไปปลูกไหนเหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นก้ามะขามครับแล้วก็นี่ ยะนางแล้วก็นี่ต้นสละ สละมีอยู่สองกระถางเล็กๆสละต้นนึง แล้วก็น้อยหนาต้นหนึ่ง แต่ตอนนี้มะกรูดแตกใบสวยมากเลยครับ นี่ครับโอเคนะครับช่วงนี้ กิจกรรมยามว่างๆครับ อยู่ที่ บริษัทที่ทำงานอยู่ ยังทำงานประจำอยู่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกิ่งไผ่ครับที่ตัดมาชำไว้นะฮะ ตัดมาจากกอเดียวกันครับเอามาชำไว้ เดี๋ยวจะพามาดูกอไผ่ที่ตัดเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับที่ตัด ตัดไปเมื่อวานนี้ พอดีเพื่อนเขา เอาลำมันไป ค้ำหลังคารถครับ จะมาดูหน่อครับหน่อไผ่มี มีขึ้นอยู่สองหน่อครับ นี่ครับ ส่วนหน่อใหญ่นี่ก็จะตัดได้แล้วแต่ว่ารออีกสักวันสองวันก่อนครับ เดี๋ยวจะมาตัดพร้อมๆกันเลยนะ หน่อสวยครับ สองหน่อนี่ก็แกง สบายระบายเลย ช่วงโควิดครับ หากินแบบบ้านๆอย่างนี้แหละครับ อาหารพื้นบ้าน อันนี้เพิ่งจะตัดไปครับตัดเมื่อวานนี้ ใกล้ๆกับหน่อพอดีเลย โอเคแล้วครับ แค่นี้ครับผม นุ่นอีกคอหนึ่ง